สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็ รอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 1:37 น.นะครับ 1:37 น.นะครับ วันที่ 21 วันศุกร์ที่ 21 ครับ กรกฎาคมปี 66 นะครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับ ผมมีต้นทุเรียนทองราบูลูกนี้ถือว่าใหญ่มากนะ เกิน3 โลไหมเนี่ย
3 โล
3 โลกว่า
3 โลกว่านะครับ ลูกนี้3 กิโลกว่านะครับ มี จากพี่ถาวรนะครับ วิชาดีนะครับ ส่งมาให้นะครับ พี่ก็แจ้งว่าสายพันธุ์จันทบุรี4ครับ นะครับ ต้นพันธุ์อายุ6 ปีนะครับ เสียบบนต้นชะนีอีกทีหนึ่งคือหมายความว่าพี่เขาเปลี่ยนยอด
หนึ่งยอด
พี่ถาวรเนี่ยเขาเปลี่ยนยอดนะครับเขาบอกว่าชะนีของเขาเนี่ยอายุ35 ปีละแล้วพี่เขาเปลี่ยนยอดเป็นจันทร์สีได้6 ปีละนะครับ ก็ลูกนี้นะครับ จากพี่ถาวรวิชาดีก็ตำบล บ้านคลองป่ะอำเภอเวียงสะสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่
นี่คนนี้ ลูกค้าเราสั่ง
ลูกค้าผมลูกค้าเรา นี่อันนี้เจ้าของนะครับนี่ ก็พี่เขาซื้อสินค้ากับเราด้วยเนาะนี่ นะครับ ก็ใครอยาก ลองกินเบอร์ไปผมให้เบอร์ไปนะครับนี่
โอ้กำลังตัดกระดาษ
อันนี้พี่ก็ใส่ข้อมูลมาให้แบบนี้เลยเนาะ ก็มีเบอร์โทรนะครับเผื่อใครอยากจะลองกินต้นของพี่เขานะครับ
จานให้จัด
08อะไร 0957985316 นะครับ อันนี้พี่ก็ให้ข้อมูลมานะครับ ก็ถือว่ากลมสวยถือว่ากลมสวย
สวยจันสีสวย
สวยนะครับ แต่ต้องบอกว่าแช่เย็นเนาะ แช่เย็นทุกลูกเลย
วันศุกร์มาวันศุกร์
เบื้องต้นนะครับ อันนี้ของพี่นะแล้วก็อันนี้เป็นพี่สุวรรณส่งมาให้
ไม่นี่จาก
ก็ผม
ยะลาเลยจากยะลา
ว่ามีเพื่อนนะ ผมว่ามีเพื่อนนะ
เออ
ก็ พี่สุวรรณก็บอกว่าไม่รู้โอเคไหมแต่มันเขาอยู่ไปเขาบอกลูกนี้ไปกิ่ง ลูกนี้ไปกิ่งเนี่ยแน่ๆเนี่ย น่าจะมี top ด้วยนะครับ แต่เข้าใจได้เพราะว่ามันน่าจะ เขาเรียกว่าสอยมานะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันไปกิ่งเนี่ยผมว่าลูกภูนี้ก็มีรูเห็นไหม มีรูน่าจะมีเพื่อนน่าจะมีเพื่อน แต่พี่สุวรรณเขาให้ลูกเล็กมาด้วยครับ เช่นเดียวกันกับพี่ถาวรให้ลูกเล็กมานะครับ แล้วก็ทองลาบูลูกเล็กมาเมื่อกี้แง้มและสีสวยมาก
มันแตกละเลยแยกเลย
นะครับ มันแตกอะมันพีชีพแล้วลุงหมูอะไรเงี้ยมาคุณมิสเตอร์เซเวอร์สวัสดีครับผมลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ
สวัสดีครับผมลุงหมูครับทีนี้สองสายพันธุ์ครับจันทบุรี4กับทองราบู
เป็น สุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์ธานีกับยะลา
จากสุราษฎร์กับยะลา
มาเลยครับ เริ่มต้นที่จันทร์สี่ก่อนดีฝ่า จันสี่ก่อนดีกว่านะครับของพี่
ลูกพอน้ำหนักพอกันนะฮะเนี่ยลูกนี้จะเบาขึ้น
เดี๋ยวถือเลยครับถื
ลูกนี้3 โลลูกนี้ก็ประมาณเกือบ3อ่ะ
อสองลูก อันนี้เกือบ3นี่3 โล
อันตี
ดูประมาณจากกัน
ก็ประมาณ2.8 โลตอนนี้
ประมาณ ชั่งน้ำหนักด้วยมือชั่งน้ำหนักด้วยมือ
เหมือนเนี่ยเกือบ3 โลเหมือนกัน
จากประสบการณ์เอาเลยครับลูกนี้เป็นไงบ้างครับลุงหมู
สวยดีน่ารัก
สวยดีน่ารักนะ
ลูกกลม ลูกกลมดีภูเต็มดี
ลูกฟุตบอลเลยนะ เต็ม เล่นยากกันนะ
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมอ๋อยังมีร่องพูอยู่นะ
ไม่ยาก มีแล้ว
เดี๋ยวรอลุงหมูผ่ากันนิดนึงนะครับลูกนี้มาจากของพี่ถาวรนะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอเวียงสะนะครับนะ ส่งมาให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เขามากครับก็ เรียกว่าน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนสมาชิกเรานี่ ขอบคุณมากเลยครับ
ล้นหลาม
พี่สุวรรณด้วย
ล้นหลามเลย
แล้วก็พี่สุวรรณด้วยนะครับก็เรียกว่าขอบคุณน้ำจิตน้ำใจนะครับน้ำจิตน้ำใจกันมาเขาบอกว่าเรียกว่า ลองดูนะ อันนี้เป็นจันสีที่เปลี่ยนยอดนะครับจันสีที่เปลี่ยนยอดก็เปลี่ยนมา6 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้พี่ก็บอก6 ปีแล้วแต่ต้นตอที่ เอามาเสียบจันสีเนี่ยที่เปลี่ยนยอดก็ชะนีก็35 ปีแล้วเท่ากับว่าต้นนี้40 ปีแล้วนะ อายุต้นเนี่ยก็ ตอน35 ปีนี่6 ปีไม่แน่ใจว่านับรวมเลยหรือเปล่าหรือว่าตอนเสียบยอด ก็เบื้องต้น35 ปีไว้ก่อนนะครับ35 ปีไว้ก่อนเรียกว่าเพราะต่อ35 ปี โอ้โห แห้งเนาะ แห้งเนาะ จันสีของพี่ถาวรนี่เนื้อแห้งนะ
เออกินได้เนื้อไม่เลย
เนื้อดีเนื้อดีเนื้อดี คือเบื้องต้นเนี่ย แห้งหมดเนี่ยนะครับ
เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกอ่ะจันสีเนื้อเขาดีมาก
แห้ง จันสีเนื้อดีแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ดังด้วยนะครับเขา เป็นตัวที่แบบจะไม่รู้สึก
โอ้ สายห่าม <laughs> ไม่ชอบ
สายห้ามเหรอ
<laughs> ตอนต้องนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ไอ้เคาะแน่นเนื้อ
สายห่าม
กรอบนอกนุ่มใน
สายห่าม
มีความเป็นก้านยาวเนาะมีความเป็นก้านยาว
กั้นยาวอ่ะลูกผสมกันยาว
เป็นคู่ผสมก้านยาวต้องบอกฮอตอยู่แล้วพันธุ์นี้คือ เรียกว่าคนนิยมปลูกเยอะนะครับในตระกูลจันเลย ก็ต้องบอกว่าสีเปิดไฟไว้ผมลองปิดไฟดู เดี๋ยวต้องปิดอีกข้างหนึ่งนะครับขออนุญาตปิดไฟอีกข้างหนึ่งเพื่อสมาชิกได้เห็นสีจริงๆหน่อย นี่สีมันประมาณนี้ครับสีมันก็คือประมาณนี้ ผมปิดไฟสปอตไลท์ให้ดูเนาะ สีประมาณนี้ครับสีคือประมาณนี้โอเคมันจะมืดหน่อยนะผมขออนุญาตเปิดไฟแล้วกัน ขออนุญาตเปิดไฟแล้วกันนะครับเพื่อในการที่เราจะรีวิวได้ดีขึ้น โอเคนะครับ ต่อไป สวยเนาะ เนี่ยดูดิ คือจริงๆมันเข้มกว่านี้นะครับมันโดนแสงไฟ ต่อไปนี่อันนี้คือทองลาบูจากต้นแม่ original พี่สุวรรณบอกว่าลูกนี้มันลูกปลายกิ่ง แน่นอนอยู่แล้วลูกปลายกิ่งเนี่ย ไม่สามารถที่คุณไม่สามารถที่จะไปเคาะไปดูแล้วนอกจากสอยอย่างเดียวนะครับ แต่ก็พี่สุวรรณส่งมาให้นะครับ ไอ้ท็อปนี่ไม่แน่ใจว่าเพราะหล่นหรือว่าเพราะเดินทางมา
เดินทางมา
น่าจะเป็นจากการเดินทาง
ไม่หล่นลงจะมีรอยช้ำ
เป็นรอย
ไม่ช้ำไม่ช้ำ
หนาวไม่ช้ำ
ไม่ช้ำแต่น่าจะเปิดผ่านจากการเดินทางมาผ่านจากการเดินทางมานะครับ
เออ
ถึงไหมไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเนื้อ
ไม่ถึงโอ้ยนี่สบาย
ยังไม่ถึงเนื้อ
ยังไม่ถึงเนื้อยังไม่ถึงเนื้อเนี่ยแค่นี้เอง
สองภูเป็นสองภูแล้วผ่าออกหมดเลยตรงท็อป
ยังไม่ถึงเนื้อยังไม่ถึงเนื้อ จบเลยสบายเลยอย่างนี้อร่อย ก็ทองลาบูเป็นตัวหนึ่งที่ต้องกินสุกนะเป็นทุเรียนกินสุกนะครับจะอยู่ในจังหวะที่สุดยอด นะครับก่อนหน้านี้เรารีวิวไปลูกแล้วนะครับเป็นของเพื่อนพี่สุวรรณนะครับที่นำปลูกเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้นี่เรามากินต้นแม่ original
ต้นแม่
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยเรียกสอบถามสั่งซื้อกันไม่ขาดสายนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่า
ได้กินหลายคนแล้วนะแล้วก็
ได้กินหลายคนแล้วเนาะ
confirm กันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นอย่างที่เรารีวิวมาตั้งแต่แรกจริงๆ
อืม
เหนียวเข้ม
เห็นไหม
เป็นทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียน
เป็นทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียนนะ
อืม
เพราะกลิ่นมันไม่ใช่ทุเรียนไง
ใช่
ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าหลายคนก็จะรู้เหมือนที่ผมรีวิวเนาะ ว่าถ้าคุณไม่เคยกินทองลาบูเนี่ยนะ คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก คุยกันไม่รู้เรื่องดูสี นี่คือพันธุ์ทุเรียนทองลาบูครับ คือต้องเป็นคนกินกันก่อนน่ะแล้วมาคุยกันนะครับแล้วก็กินในจังหวะที่กินสุกนะ ถ้าไปกินห่ามก็อีกประเภทหนึ่งนะก็จะเหมือนคล้ายๆแบบอารมณ์ธัญพืชหน่อย เพราะฉะนั้นทองลาบูจะต้องกินสุกกินสุกเหนียวนะครับ คือสิ่งที่หลายคนได้ปฏิปต่อได้ทานเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ประทับใจกันทุกคนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ หลายคนปลูกนะอันนี้มีเพื่อนเนาะ
ใช่
มีเพื่อน เนี่ยเพื่อนเข้ามาในนี้นะครับแต่ไม่เป็นไร
ยังมันมีผิว
นิดเดียวนะ
ผิวไม่ยังไม่
แค่ผิวๆ
เข้าข้างใน
ไม่ขนาเรากินหมดนะครับ
แค่ผิวผิว
แกะอีกไหมแกะอีกภูไหมแงะเลยเนี่ย
แกะ
เอาลูกเล็กก็ได้เอาลูกเล็กเลย
นี่เรามีลูกเล็กเดี๋ยวเราแกะลูกเล็กด้วยเดี๋ยวเราน่าจะต้องแกะหมดแหละน่าจะต้องแกะหมดแหละ
สุกแล้ว
ดูลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็ก
เอาไว้พรุ่งนี้วัน
ลูกเล็กมันยิ้มแล้วไง
มันพีชีพไงโอ้โหดู
เล็กมันสีชีพ
แม่ทองลาบูสีนี่มันแบบสะใจจริงๆอ่ะ สีมันสะใจจริงๆ ดูดิ นี่ขนาดเปิดไฟนะเพื่อนสมาชิก เปิดไฟนะมันไม่สามารถทำให้แสงไฟทำลายความ
เข้ม
สดของสีของมันได้จริงๆอ่ะสีมันโหดมากอ่ะสีมันโหดมาก
เป็นลูกเนื้อ
นี่ขนาดจันผมให้ดูจันสีแล้วจันสีเนี่ยมันโดนไฟมันจะท้อนมันสว่างเนาะแต่ทองลาบูนี่โหดเลยสี ทองลาบูครับเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่ช่วงนี้เพื่อนสมาชิกแวะเวียนมาที่สวนนั้นเยอะนะครับ
อันนี้ไม่ถึงไหนเลย
นี่มีเพื่อนหน่อยเห็นไหมไม่เป็นไร เพราะว่าต้นพันธุ์ของเรานะครับเป็นต้นพันธุ์ที่ส่งตรงมาจากพี่สุวรรณสิริมาศนะครับเจ้าของสายพันธุ์โดยตรง
เป็นพันต้นนี้เลย
ทองคำด้วย
คือเล็กแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งที่มาจากพี่สุวรรณก็คือที่กำลังฮิตตอนนี้เลยก็คือองค์ทองคำ
โอ้โหทองคำ
องค์ทองคำนี่ยังหวานเลยนะยังโหดเลย
ความหวานโหดมาก
ใช่แต่ถ้าทองลาบูได้เหนียว
อันนี้เหนียวเหนียวโหด
อันนี้เหนียว
ทองลาบูจะเหนียวโหด
โหดเหนียวอันนี้
นะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันนี้ครับระหว่างหมูผ่าเนาะอันนี้ก็ทองลาบูนะครับ ก็ โอเคเนาะ
โอเคแล้ว จานมา
จะได้ใส่แล้วนะ
จะได้ใส่จาน
เดี๋ยวเราจะมีให้กินทั้งสองลูกนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องกินจันสีก่อนนะครับเพราะด้วยความที่ทองลาบูเนี่ยเขาค่อนข้างจะดุ มันมีข้างในนี่นะใช่ไหม
มี
มีตัวอยู่ โอเค นี่
ยาวให้เห็น
เข้าใจได้คือแน่นอนอ่ะพี่สุวรรณเขาค่อนข้างจะ ดูแลยากเพราะว่าต้นทองลาบูเนี่ยเป็นต้นที่สูงสูงมากนะครับแล้ว การพี่สุวรรณขึ้นไปเนี่ยก็ต้องหมายความว่า
เอาไว้ในภูเลยไม่ต้องออกเอาไว้ในภูเลย
ก็ต้องบอกว่า
โอ้ยมีดเลอะ
อันนี้เป็นลูกปลายกิ่งนะพี่สุวรรณบอกเป็นลูกปลายกิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันต้องเอาตัวมา
ยาพ่นยากยาพ่นยาก
ฆ่า ทิ้งไม่ได้ต้องฆ่าตัวมัน
อ่ะ นี่ ครับแล้วเรารีวิวก่อนนะรีวิวกันก่อน สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราจะเริ่มทานกันแล้วเริ่มทานกันแล้วนะครับ มา เริ่มที่ หมดยัง
หมดแล้ว
มีไหมนี่
นี่ลูกงอมไง
จะมีเพื่อนอีกไหม
มีเพื่อนอีกไหมโอ้แต่ลุงใจใช้ได้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนไปอย่าเพิ่งเอาออกครับอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกนะขอถ่ายรูปก่อนทองลาบูโหสวยจริง ดูดิทองลาบู
ทองจริงๆอ่ะเนื้อเขา
เรียกว่าผมบอกเลยนะว่าแสงไฟไม่สามารถทำให้สีมันจืดได้อะผมบอกงี้ แสงไฟไม่สามารถทำให้สีมันจืดได้ สีมันโหดจริงๆมันเล่นไฟอ่ะผมพูดอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวออก
เนี่ยเห็นไหมผมขออนุญาตไปใกล้ๆสปอตไลท์
เนื้อมันเป็นเหลืองขึ้นเงา
นี่นะอันนี้สปอตไลท์นะดูนะเห็นไหม มันเล่นไฟมันสะท้อนไฟมากนะครับเรียกว่า แสงสปอตไลท์ไม่ทำให้สีมันจืดเลยอ่ะสีมันโหดจริง แกะใช่ไหม โอ้ดู ทองลาบูครับ จี๊ดจริงจี๊ดจริง สีจี๊ดจริง
กินแล้วแหม กินแล้วสิ
แต่พี่สุวรรณเขาบอกผมว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเต็มที่ไหมนะครับเดี๋ยวต้องลองกินแต่ที่แน่ๆลูกเล็กอะเต็มที่
ลูกเล็กก็เต็มที่
ลูกเล็กจะเต็มที่แต่ลูกใหญ่เนี่ยอาจจะเต็มที่น้อยกว่า ลูกใหญ่เนี่ยอาจจะเต็มที่น้อยกว่านะครับแต่ลูกเล็กเนี่ยที่พี่สุวรรณส่งมาให้เนี่ย
แล้ว ลูกเล็กอ่ะมันเป็นสูงกว่า
ใช่ลูกเล็กนี่เปอร์เซ็นต์มองสีรู้เลยว่า ลูกเล็กนี่เปอร์เซ็นต์เต็มกว่าเปอร์เซ็นต์ของเนื้อเต็มกว่า นะครับเพราะว่าน่าจะใกล้มือ <laughs> น่าจะใกล้มือเพราะลูกใหญ่มันลูกไกลมือพี่สุวรรณเขานะครับ สีเอาเลยไหม
เอาดิกินเลย
เดี๋ยวค่อยแกะ
เขาจะเอาดูสนามไปอยู่ไหน ขาดสองก้อนละ
เดี๋ยวเรารีวิวก่อน ครับ
เอาเลย
มาเอาจานสีเลยครับแกะปอกจานสีเลย อ่ะเริ่ม หามเนาะ ขอพูดเลยแล้วกันครับ อันนี้ได้เลยปะ
ได้
ผมขอกินเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดหนึ่งเลย จันทบุรี4จากพี่ถาวรนะครับอันนี้มาจากสุราษฎร์นะครับ อำเภอเชียงสละหรือเปล่าหรือเชียงสะนะครับผมขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็บ้านคล้องหรือบ้านสองเนี่ยสักอย่างเนี่ยนะครับขออภัยด้วยเอาจริงๆนะผม เนี่ยให้ดูเลยแล้วกันให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้พี่ก็เขียนประวัติมา
อืม
กิน อันนี้ แน่ๆคือ มันมีดีเทลของความ
บ้านตรง
มันนำอยู่แล้ว แล้วดีมาก
บ้านต้องบ้านต้อง
แล้วดีมากแล้วดีมาก แล้วดีมาก หมูชิมเลยครับ
พันสี่กรอบนอกนุ่มในอร่อย
มันหวานอ่ะ
อืม
มันนำหวาน
โหเหนียวหนึบเลย
เนื้อละเอียด เนื้อ
เนื้อมันหนึบจริงๆนะจานสีเนาะ
แสดงว่าทำทุเรียนเก่งเหมือนกัน
อืมใช่เนื้อมันหนึบ มันหนึบหนึบมันเหนียวมากเนื้อเหนียวเนื้อแน่นมากมันสีเนี่ย มันหนึบดีจริงๆอร่อยมากครับมันสีกรอบนอก
มีอะไรบอกพี่ถาวรไหม
นุ่มในอร่อยครับคุณทวารครับ มันสีลูกนี้ของคุณสุดยอดเลยฮะ
นึกถึงลูกหมูเลยนะ
หวานมันเหมือนหนุกเลย อืม อร่อยอร่อย
เขาขายนี่แต่ไม่รู้หมดยังนี้
อืม
อร่อยมากอะ หวานมันหวานครีมเหนียวหนึบ นะครับ
ชิ้นแน่นมาก
แน่นมากเนื้อแน่นมาก อ่ะใครสนใจจะไปสั่งซื้อนะครับ ให้เบอร์ไปแล้วกันให้ดูอย่างนี้ ครับเจ้าเนาะอันนี้เบอร์ อันนี้เบอร์พี่เขา อันนี้เบอร์พี่เขานะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ เนื้อดีอร่อย สั่งเลยครับสั่งเลยแล้วก็ ดูดิเขาเรียกว่าเป็นคนดูแลทุเรียนดีนะ เป็นคนดูแลทุเรียนดีนะสวย
เนื้อมันแห้งดี
เนื้อแห้งดีป้าตุ้ยเนื้อแห้งเนาะ
เนื้อแห้ง
ดูดิ
มันหน่อยวะ
เนื้อแห้งเหนียวมันหวาน
อืม
เนื้อแห้งเหนียวมันหวาน
หวานกำลังดีอ่ะ ไม่จี๊ดแต่ไม่เบา อร่อย
หวานหนึบมาก
ผมว่าพี่เขาทำทุเรียนเก่งนะ
เลย
พี่เขาทำทุเรียนเก่งนะ
ได้ ยอดครับสุดยอดอร่อยมาก อืม
อร่อยจริง
อร่อยจัด
หวานมันเหนียวหนึบเลย
แต่มันนำ
งำมันมันนำเขาลูกผสม
สไตล์ก้านยาว
ๆเออเออใช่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 อัน
ก้านยาวอ่ะ
มันนำ
นั้นอยู่
มันลูกผสมก้านยาว
มันออกกันยาว
มันออกก้านยาวมันนำ
แต่มันนำเนื้อมันละเอียดเนื้อมันเหนียวอ่ะ
คือเรียกว่า
มันเหมือนกันยาว
จะได้ความหวานมันมา
อ่า
ได้ความคือ
หวานหวานค่อนข้างหวานจัดเลยล่ะอืม
มา ทองลาบู
อ้าวทองระบู
กินลูกนี้แล้วกัน
เป็นลูกปีชีพแล้วกัน
ลูกพีชีพ ผมแกะผมเอาเม็ดหนึ่งเลย
นะหยิบไปเลยไม่นั่นน่ะเอามันนี้กัน
นี่ครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ โอ้โหหยิบยากด้วยมือเดียว นี่ครับทองลาบู นี่นะครับ นี่นะครับ
เหนียวจริงๆฮาราบูเนี่ย
เหนียวเหรอ
โอ้นี่มันเหนียวมาก
เหนียว
ดูพุงก่อนดูพุงก่อน
เหนียวติดคอเลย
เหนียวติดคอเลย
เห็นพุงไหมแม่
เหนียวมาก
ทองลาบูคือทองลาบูอ่ะ อร่อยอ่ะ
เหนียวมาก
หอมด้วย อร่อยหอมเหนียว
อะไรจะเหนียวขนาดนี้เนาะ เหนียวจัดนะนับนับเลย เหนียวกลืนก็ไม่ลงเกือบไม่ลงอ่ะเหนียวกลืนจะไม่ลงอ่ะเหนียวความเหนียวของมันโอ้โหยอมรับฮาราบู
เหนียวผมจะพูดเด็ดคุณดูผมพูดนะผมพูดไม่ได้เลยเหนียวมากอ่ะ
เหนียวกลืนไม่ลงอ่ะคิดง่ายกันคนนี้กัน เนื้อมันเหนียวจริงๆแล้วเป็นครีมเหนียวมาก
เหนียวครีม เนื้อละเอียด กับเหนียวจัด
นี่ครับสุดยอด
ผมพูดเลยนะคนไม่เคยกินอ่ะ
คุณได้กินแล้วคุณจะโอ้ว้าวของลาบูเนี่ยสุดยอดจริงๆหาตัวจับยาก
perfect จัดจ้านนี่นะจัดจ้านในย่านนี้ นี่นะ อีกครั้งหนึ่ง คุณดูนะ ผมขออนุญาตเสียพระโอ้โหพูดไม่ได้เลยเหนียวเดี๋ยวติดปาก เดี๋ยว เหนียวจริงๆด้วยเหนียวติดเพดานปากเลย เดี๋ยวขออนุญาตกลืนหน่อย เอาขออนุญาตเสียมารยาทนะครับขอให้โฟกัสให้ดู คุณเห็นตรงนี้นะคุณเห็นเนื้อยืดไหม คุณเห็นเนื้อยืดไหม มันเหนียวจนยืดอ่ะ มันเหนียวจนยืดอ่ะผมบอกเงี้ย
เหนียวหนืดอ่ะ
เหนียวหนืดมากอ่ะ คือกินแล้วคุยเนี่ยนะกินแล้วคุยเนี่ยนะ ต้องกินให้หมดก่อนอ่ะคุยไม่ได้อ่ะ
สั่งที่โมไปล้างจมูกเลย
ติดเรียกว่าติดเพดานปากเลยอ่ะ เป็นไงครับหมู
อร่อยครับเหนียวดิ
รสชาติเป็นยังไงอ่ะมันเหนียวมันนวลมันเนียนยังไง
รสชาติดี ความหวานเขาไม่ดุดันแต่หมายรสชาติ ความเหนียวความหนึบเขาเนี่ย
แต่ถ้าอยากได้หวานจี๊ดๆนะโอ่งทองคำนะ
ความหวานเขาก็ไม่น้อยนะฮะ
ไม่น้อยแต่พอดีไอ้โอ่งทองคำจะหนักจะดุกว่า
ไม่น้อย โอ้โหทองคำดุ อันนี้เขาดุดันเลย นี่เขาหวานอร่อยมากหวานหอมอร่อยมาก
จะได้เหนียวเหนียวมาก
นะ มันเหนียวอะไรขนาดนี้
เม็ดประมาณนี้นะเม็ดประมาณนี้นะ เม็ดประมาณนี้
ไม่โตไม่แยะไม่รีบแบบนี้
เรียกว่ากินแล้วต้องเช็ดมืออ่ะกินแล้วต้องเช็ดมือเหนียวติดมือจริง
น้ำติดมือหนักเลย
เหนียวติดมือจริง ก็ อันนี้คือระยะและพีชีพเนาะ
นั่นเป็นที่
แต่ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคุณจะเห็นตรงสองสี คุณจะเห็นตรงสองสีคือลูกใหญ่อันนี้คือลูกใหญ่ นะครับอันนี้คือลูกเล็ก แต่ผมพี่สุวรรณเขาให้ข้อมูลมาแล้วว่าลูกใหญ่เนี่ยพี่บอกน้องหรือพี่ไม่แน่ใจว่าสุกไหม
ตุกแต่เปอร์เซ็นต์ยังตู้เล็กไม่ได้
สุก แต่ด้วยความที่มันไกลมือมันไม่สามารถเคาะได้ มีทำเดียวคือสอย เมื่อสอยแล้วก็หมดสิทธิ์เรื่องการเคาะจังหวะว่ามันขนาดไหนเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับว่า สีมันต่างกันมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอ feeling นิดนึงนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
กิน feeling ให้ดูนิดนึงนะ ความเหนียวน้อยลง ความเหนียวน้อยลง ความเต็มที่มันน้อยลงอ่ะเอางี้เหมือน ถ้าลูกแรกที่กิน100นะ อันนี้อยู่ประมาณ50อ่ะ อยู่ประมาณ50อ่ะ
ตอนเนื้อมันกระจางออก
แต่ ถ้าแต่เนื้อมันจางกว่าแต่ถ้าไปเทียบกับพันธุ์อื่นอ่ะถือว่าเนี้ยดุ ถ้าไปเทียบกับพันธุ์อื่นอ่ะถือว่าไอ้ลูกที่ผมกินเนี่ยดุ แต่เมื่อไปเทียบกับระยะเนื้อที่ถูกต้อง ผมว่าหายไปครึ่งนึงอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยหายไปครึ่งนึงแต่ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นถือว่าดุ พอดีเมื่อกี้สังเกตว่าผมจะกินลูกที่ ถูกต้อง
ลูกนั้น
ระยะถูกต้อง จะโหดมาก
ความหวังก็ไม่เบานะเนี่ย
ไม่เบาแต่ประเด็นแล้ว
เปอร์เซ็นต์นี่มันก็มันเหนียวจริงๆ
แต่เรากินเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไปไง กินเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไปลูกนี้มันจะรู้สึกว่า มันหายไปครึ่งนึงแต่ไม่เบานะไม่ใช่ว่าจะจืดอะไรนะหนักเหมือนกัน ความเหนียว drop ลงหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่เหนียวนะเหนียวมากแต่เหนียวน้อยกว่าจุดสุดยอด กินดีมากเลยนะทองลาบูเนี่ย
เนื้อมันละเอียดจริงๆ
ละเอียดละเอียด ผมขออนุญาตเสียมายานคุณดูนิ้วผมนะ ให้ดูดีไหมเนี่ยไม่ให้ดูดีป่ะ
ติดเลอะหมดเลย
มันติดมืออ่ะนั่นเหนียวจริงถ้าเอามีดผ่าเนี่ยเหนียวติดมีดเลย
ทานไม่ได้แล้วเหนียว
เหนียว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  ดูนะครับทองลาบู
สุดยอดของทุเรียน
ดูดิ
ก็ยังยืนหนึ่งอยู่
ยังยืนหนึ่งอยู่
นี่ดูดิดูดูดู
รสชาติดี หวานมันเหนียวเหนียวเนี่ยยังหาตัวจับยากนะ
ดูดู ดูดูนะดูคุณโดนยืดนะดูมันยืดเหนียวนะ
ทุเรียนทุกสายพันธุ์เนี่ย
ดูนะ
ความเหนียวยัง มาเทียบทองระบูไม่ได้
เนี่ยเหนียวเหนียวขนาดนี้เลยเหนียวเหนียวอย่างนี้เลยอ่ะ
ทองระบูเนี่ยเหนียวเหนียวมากกว่าเขาหมดเลย แล้วมันเนื้อมันเหนียวจริงๆเหนียวแน่นจริงๆนะครับ นะไอ้ลูกนี้เปอร์เซ็นต์เต็มที่หวานซะ หวานเจี๊ยบเลยแล้วก็เหนียวนับเลย
เปอร์เซ็นต์ กินแล้วเนี่ยดูผมพูดนะ
นี่งอมตูแตกเนื้อยังไม่เละฮะเนื้อยังแห้งนะ
ดูผมพูดนะติด
เนื้อพูดง่ายๆไม่เนื้อไม่เป็นปลาร้า คนจริงนะถ้าทุเรียนบางสายพันธุ์เนี่ยสิ่งงอมจนแตกเนี่ยมันจะขยันจะเป็นปลาร้าแล้วอันนี้ยังไม่เป็นปลาร้าอยู่หวานมันเหนียวนับ
มาโหดอ่ะ
เนื้อแห้ง
มันเหนียวไงมันจะเหนียวอะ เหนียวขนาดนี้จะเป็นปลาร้าก็แย่แล้ว ทุเรียนเหนียวขนาดนี้
โอ้
หมูเหนียวจัด
ถูกเนี่ยเนื้อ อันนี้
หรือหมอลองกินแบบให้เหมือนกินชีสเนี่ยยืดๆดิยืดๆ
อือหืออือหือ หมูนี่มันหวานเนาะ
หวานอันนี้ดูจริงไม่ดูจริง
อือหือ ลูกเล็กเนี่ยหวานหวานมาก
ดูเลยว่าเปอร์เซ็นต์มันถึงอะเปอร์เซ็นต์มันถึง
จัดนะ
ลองกินแบบใช้มันเหมือนยืดๆหน่อยกินยืดๆหน่อยโชว์ความยืดหน่อย
หวานหวานเข้มข้นดีไง
โชว์ความยืดหน่อย
อืม อืม
ดูดิมันยืดขนาดนั้นเลย มันเหนียวอะ
กลืนไม่ลงเลย กลืนไม่ลงเลย
กินแล้วพูดไม่ได้นะ
เนี่ย
มันติดไปหมดเลยอะ
พยายามกลืนไม่อยากเข้ามันเหนียวจริงๆ อืม อืม
สุดนะ
สุดยอดอันนี้สุดยอด
ใครชอบทุเรียนใครอยากได้กินทุเรียนเหนียวๆเนี่ยทองลาบูนี่ตอบโจทย์สุดเลย
ไม่ต้อง หวานมันเหนียว
เนื้อละเอียด
เนื้อละเอียด
เนียน
เนียนมากเลยครับ
ละเอียดเนียนเหนียวเหนียวเหนียวเนื้อหนาเลยดีกว่าเหนียวหนึบเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดอะนะครับก็ ต้องบอกว่าทั้งสองลูกเนี่ยมันสุดยอดทั้งคู่นะแต่มันอยู่คนละ character ไม่ว่าจะเป็นจันสี่ของพี่ถาวรเนี่ยอร่อยนะ เรารู้อยู่แล้วว่าจันสี่เนี่ยต้องมันนำหวานนะครับแล้วแต่ของพี่เขาทำออกมาได้ดีเลยแต่สไตล์จันสี่เนี่ยนะครับ ก็ มันหวานมีความเหนียว
โอ้โห
นะครับของพี่ถาวรที่สุราษฎร์นะครับ
หนุบหนับหนุบหนับแล้ว
ก็สไตล์จันสี่ก็เรียกว่า character จันสี่ถูกอ่ะถูกต้องอ่ะถูกต้องของสไตล์การกินจันสี่นะครับ แต่ลูกของพี่สุวรรณเนี่ยมี2 type มี2 type นะครับก็ผมไม่แปลกใจเพราะพี่สุวรรณแจ้งแล้วนะครับว่าลูกใหญ่เนี่ยพี่สอยมาแล้วไม่มั่นใจว่าสุกไหมแต่พี่เอาลูกเล็กมาให้ซึ่งเราเห็นสีเรารู้อยู่แล้วว่าลูกเล็กเนี่ย มันใกล้มือพี่เขา เขาน่าจะเคาะถูกเคาะเป๊ะแหละนะเพราะต้นมันใหญ่พี่คุณนึกออกเนาะต้นแม่มันใหญ่มากแล้วมันมีกิ่งอยู่ข้างบนน่ะ เพราะฉะนั้นอนาคตถ้าใครปลูกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องต้นเตี้ยลง เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะดูแลได้สวย
เพราะต้นแม่มันเป็นต้นเม็ดไง
มันก็ใหญ่ไง
ก็ใหญ่สูง
มันก็เลยดูแลเรื่องการจะเอาลูกแต่ละครั้งมันก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าอนาคตใครปลูกแล้วได้ลูกแล้วเนี่ย คุณก็ทำลูกได้ง่ายขึ้นแล้วกลมใหญ่แน่นอนเนี่ยคุณดูลูกนี้นี่เห็นไหมลูกนี้ใหญ่นะ3 โลกว่านะ
อันนี้3 โลกว่า
เนี่ย3 โลตอนแรกสมัยก่อนผมบอกว่าเก่งๆก็3 โลนะ
อืม
อีก3 โลกว่าเลยนะ3 โลกว่าทำได้เนี่ย3 โลกว่าทำได้นะครับก็อยู่ประมาณสัก110 วันตามที่พี่สุวรรณแจ้งนะครับว่าเก็บเกี่ยวที่110 วันนะครับ สีถูกต้องของเขาคุณสังเกตเห็นชัดอยู่แล้วว่าสีจะต้องเข้มแบบนี้แล้วคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่า
เปอร์เซ็นต์ถึงจะสีนี้
เปอร์เซ็นต์ถึงอะ
แต่ว่า สีนี้ก็อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วนะแต่อันนี้ดุกว่าแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่า
สีนี้ก็อร่อยแล้ว แต่นี่จะดุมาก
ตูดแตกแล้วจะเละจะปลาร้าไม่
ไม่มีอะเนี่ยตูแตกยังแห้งดี
เนี่ยอันเนี้ยตูดแตกเนี่ยดูดิ
เนื้อแห้งดีมากเนี่ย
เนื้อแห้งมากเนื้อแห้งมากเพราะมันเหนียวจัด ทุเรียนเหนียวจัดนะครับ อ่ะลุงหมูว่าไงในค่ำคืนนี้
ครับคืนนี้สองสายพันธุ์เลยครับจันทรีของเรา
ต้องขอบคุณพี่ถาวรกับพี่สุวรรณนะ
ขอบคุณมากครับคุณถาวรกับคุณสุวรรณครับ
อืม
คุณสองที่ส่งทุเรียนอร่อยอร่อยมาให้ลุงหมูทาน
อืม
โอ้ฟินมากเลย ละล่าอย่างนี้นะแล้วไม่ตอนนี้ไม่มีสายพันธุ์ไหนแล้วจังหวัดจันทร์หมดแล้วเหลือหมอนก็หางๆแล้ว
อ่า อ่า
มาได้พันมาได้ทานทองลาบูแล้วก็จันทร์สี่ของภาคใต้เนี่ยโอ้อร่อยครับ
เนื้อดีเนาะ
เนื้อดีมากอร่อยมากอร่อยมาก
เนื้อดีเนื้อดีอืม
ไม่แพ้กับภาคตะวันออกเลยครับ
อืม
นะไม่แพ้กัน
ไม่แพ้เลยนะจันสีเนี่ยนะ
ไม่แพ้ไม่แพ้
อ่ะ
ขอบคุณครับที่
เรามีพันหมดนะ 2,000นี้
<coughs> ส่งมาให้ มีหมดครับทองลาบูจันทร์สี่เรามีหมดแต่ทองลาบู มันอาจจะราคาสูงนิดนึงต้นพันธุ์นะฮะแต่
แต่เป็นของต้นแม่ original เลย
นะครับเป็นมาจากต้นนี้เลยเนี่ยต้นกำลังรีวิวเนี่ย
เนี่ยต้นที่รีวิวเลยนะยอดพันเนี่ยเนาะ
แต่พันธุ์มาจากต้นนี้เลยฮะ ขอบคุณครับที่ติดตามลุงหมูคืนนี้นะครับ
ครับ
คืนนี้ก็มีสองสายพันธุ์สั้นๆนะครับ
แต่ต้องบอกว่าน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนสมาชิกนะ
นี่ส่งมาให้ทานด้วยนะครับเราไม่ได้เขาไม่ได้คิด
ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มลูกทุเรียนเข้า
เขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้คิดเป็นค่าอะไรเลยนะเนี่ยส่งมาให้ลุงหมูทานฟรีๆเลย
มีขายเรื่อยๆ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับก็ใครอยากได้ลูกก็เข้ากลุ่มเราเนาะกลุ่มสั่งจองลูกทุเรียนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มเนาะก็เข้าได้เลย มีมาเรื่อยๆนะครับทุเรียน
ครับ
ต้นไม้เป็นไงบ้างครับลุงหมู
ต่อมาตอนนี้ดีหน่อยตอนนี้ลูกค้าแยะครับมีมาทุกวันวันหลายๆเจ้า
ครับ
ครับขอบคุณครับแต่ส่วนมากจะเป็นพื้นบ้าน เขตจังหวัดจันทร์จังหวัดระยองจันทร์ระยองจันทร์ตราดตอนเนี้ย
เยอะเยอะ
แยะครับมาแยะมากนะตอน
ตอนออกเยอะ อ่ะบอกเบอร์เลยครับ
ส่วนถ้า สนใจครับตามเบอร์3เบอร์เบอร์แรก 0817614575 เบอร์ที่2 0817612401 นะครับเบอร์ที่3 0899392635 3เบอร์ครับอย่าลืมครับจำให้แม่นโทรมาได้ครับ
เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับหลายคนโทรถามว่าเราอยู่ไหนนะครับบอกอยู่แก่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวแก่ง
อยู่แก่งจังหวัดจันทร์ครับ
จันทบุรีส่งทั่วประเทศ ใครมาไม่ได้ไม่ต้องกลัวโทรมา
โทรมาเดี๋ยวเราจะส่งไปให้
สั่งซื้อทั่วประเทศ
ส่งเราส่งให้ถึงบ้านเลยครับ
นะครับ จะสั่งมากสั่งน้อยจะเอากี่พันต้นจัดได้เลย
อ่านได้เลย
เรามีรถบริการให้อยู่แล้วนะครับ กับคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้จันทบุรี4ของพี่ถาวรนะครับจากสุราษฎร์ธานีทองลาบูต้นแม่ original จากพี่สุวรรณสิริมาศนะครับยะหานะครับยะลานะครับหมู่บ้านเมืองลาบูนะครับ คุณหมูขอสโลแกนครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีคร
สวัสดีนะครับ
ับ